ผมเห็นคุณสนธิลิ้มทองกุลพูดให้ร้ายคณะราษฎรและจอมพลป.อย่างไม่เป็นความจริง จึงขออนุญาตมองต่างมุมเพื่อสังคมอุดมปัญญาครับ
ร้อยแล้วคนที่มีอำนาจในคณะราษฎรเดี๋ยวผมจะเปิดเผยชื่อให้หมดเลยเป็นตัวตนให้ดูก็ผ่องถ่ายทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ออกมาให้ตัวเองเป็นคนซื้อในราคาถูกในราคาถูกโอ้ย
คุณสนธิพูดเป็นตุเป็นตะ เหมือนกับเป็นเรื่องจริงแต่ไร้หลักฐานจริงๆนะครับ
เลยท่านผู้ชมจนกระทั่งมีสสคนหนึ่งที่อยู่ในสภาสสจังหวัดอุบลราชธานีชื่อคุณเลียงชัยการและนายไตปานิกบุตรผู้แทนจังหวัดพระนคร เขาขอเปิดอภิปรายทั่วไปพร้อมกับสมา
ผู้ที่นายสนธิอ้างเองนั้นเชื่อถือได้ไหมครับ นายเลียงชัยการ เคยเข้าข้างพระยาทรงสุรเดช จะทำรัฐประหาร จากคณะราษฎรที่สำคัญนะครับเคยว่าจ้างคนไปใส่ร้ายตะโกนในโรงหนังว่าปรีดีฆ่าในหลวง ซึ่งเรื่องนี้ท่านก็เคยขอโทษมาแล้วนะครับ
ในหนังสืองานศพมีแทรกไว้ด้วยรายละเอียด ชื่อบุคคลต่างๆที่ลักลอบซื้อที่จากพระคลังห้างที่และก็ซื้อที่จากทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ในราคาที่ถูก
คุณสนธิอุตส่าห์ไปอ้างหนังสืองานศพพระยาพหลนะครับคงคิดว่าเป็นหนังสือหายากไม่มีใครไปค้นดู แต่เราตรองด้วยวิจารณญาณดูสิครับว่าหนังสืองานศพจะมีรายชื่อเหล่านี้ได้อย่างไร ผมจะไปค้นที่ห้องสมุดธรรมศาสตร์ครับเป็นฉบับดิจิทัลไม่มีรายชื่อดังอ้างครับสงสัยว่าคุณสนธิคงยกเมฆมานะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งพอ จอมพลป.พิบูลสงครามลี้ภัยไปอยู่ญี่ปุ่นและเสียชีวิตที่นั่นขุนนิรันดรชัยก็ก่อตั้งธนาคารนครหลวงไทย ทิ้งมรดกให้ลูกหลาน
เราคงจำได้นะครับตอนที่พระยาพหลถึงแก่อสัญกรรมนั้น มีเงินเหลือติดตัวอยู่100 กว่าบาทไม่มีเงินจัดงานศพครับจนคนต้องช่วยกันเรี่ยไรจัดงานศพ ส่วนจอมพลป.เมื่อลี้ภัยไปญี่ปุ่นแทบไม่มีอะไรติดตัวไปเลยครับไม่ได้ร่ำรวยผิดปกติยามที่เสียชีวิตแล้วเหมือนกับจอมพลสฤษดิ์หรือจอมพลถนอมนะครับ
เลยนะ ข้าพเจ้าคือตัวพระเจ้าทิพยอาภา รู้สึกว่าจอมพลป.นั้นกระทำเพื่อ จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินเสียเอง และ
การพูดให้ร้ายกันเกิดขึ้นได้เสมอครับอย่างเช่นบอกว่าพันเอกณรงค์กิติกยรต้องการเป็นประธานาธิบดี หรือว่าทักษิณอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นการใส่ร้ายนะครับเพราะหลังจากนั้นไม่มีใครไปฟ้องร้องจอมพลป.เลยครับนี่เป็นแค่คำให้การเฉยๆครับ
แต่ไอ้จอมพลป.เนี่ยมันเอาตาไก่ของมันเนี่ยก็คือ ตาปีเกิดมันปีรากาเนี่ย เอามาแล้วก็มาเหยียบ ตาคุดอันนี้ไว้ ท่านผู้ชมแปลว่าอะไรไม่ต้องแปลเลย มันต้องการที่จะเป็นพระมหากษัตริย์หรือมัน
ก่อนอื่นนะครับต้องดูก่อนว่ารูปนี้เป็นรูปที่จอมพลป.สั่งสร้างจริงหรือเปล่า อันที่สองที่เพิ่งจะรู้นะครับก็คือว่าคทาตราคุดล้วนใช้กับจอมพลสามัญชนเช่นกันครับ ไม่ใช่ใช้เฉพาะเจ้าในเว็บไซต์หอมรดกไทยนะครับบอกชัดเจนนะครับว่าคทาจอมพลนั้นประเภทที่3คือคทาสำหรับผู้ดำรงยศ จอมพลของสามัญชนคนทั่วๆไปนะครับ รูปตราไก่ ที่คุณสนธิเอามาแสดงนั้นไม่รู้ของจริงหรือของปลอมนะครับแต่นี่ครับรูปคทาของแท้ของจอมพลป.หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ แล้วจอมพลทั้งหลายเนี่ยครับถือคทาตราคุดกันทั้งนั้นนะครับล้วนแต่เป็นสามัญชนครับไม่ได้ถือว่าเป็นการล้มเจ้านะครับ ผมไม่ได้เข้าข้างคณะราษฎรนะครับ แต่เราควรให้ความเป็นธรรมกับคณะราษฎร ที่เอาวังต่างๆมาทำเป็นส่วนราชการกระทรวงทบวงกรมแม้แต่รัฐสภาและทำเนียบรัฐบาลในปัจจุบันนี้นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือคณะราษฎรโดยจอมพลป.เป็นผู้มอบที่ดินให้กับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแต่เดิมจุฬาเช่าที่จากในหลวงรัชกาลที่8เป็นเวลา30 ปีแต่หลังจากมีพรบสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยครับสำนักงานทรัพย์สินโดยกระทรวงการคลังเนี่ยครับก็มอบที่ดินให้กับจุฬาลงกรณ์เลยครับนี่แหละครับเราจึงไม่ควรบิดเบือนประวัติศาสตร์สร้างความแตกแยกในหมู่พี่น้องประชาชนนะครับ ขอบคุณครับ